สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ้านเฮาเหล่าล้อออกมาหว่านข้าวที่ทุ่งนา เข้าฤดู ฝนชาวนาก็ เปิดฤดูกาลทำไร่ทำนาครับวิธีการหว่านข้าว ไม่ได้ปักดำแบบสมัยก่อนครับ เห็นไกลๆครับ รถไถ กำลังไถปรับเขตพื้นที่ที่เห็นนั่นคือทุ่งนา ที่หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วเอารถไถ ไถกบไถปั่นดินเพื่อกบเม็ดเมล็ดข้าวให้มัน อยู่ใต้พื้นดิน จะได้งอก ออกมาเวลาฝนตกลงมา
ไปขึ้นไปแนวกิน
วิถีชาวนาครับ ถึงฤดูการทำไร่ทำนาฝนตกก็ออกมาหว่านข้าว
ว่าคือ เหี้ยคนเพีย
มันน้ำใส่นะ
โอ้ ที่เราบอก
นี่อยู่ตัวเอามาอยู่ตัว กวดเบียร์อยู่ใส่ในถุง
อยู่ในจานผักอยู่ใส่ล่ะครูถือมาอยู่ตัว
หาเบิ่งยศเสียงนั่นเลยวันนี้บ้านพัก
มื้อนี้วันพระติ
ออกมาแล้วได้วนเข้าไปอีกยังวะ
วนเลยเนาะเอ้ยข่อยก็ว่าอยู่
เอาเกลือใส่ลาบมัน
ใส่แล้วใส่แล้วตามใส่แต่เกียร์อย่างเดียวนี่
นั่นว่าแต่มันบ่ได้หลายย้อน
มีซ้ำนี่เลย
เออ
เอามาหลายขวดเดี๋ยวนี้
เอากังว่าเอามามันพอเด้อ
โอ้ยก็สิได้ห่อไปนอนนะ
มันหมดเลยติ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเอาหักงางงมาปูอะไรแมงมันกันน่ะจ้อ
แต่ละปีนี่มั่วกินเปี้ยงเบิดว่ะ แค่แง่นะมั่วแค่แง่นะแต่ละปีนี่เบิดว่ะ อันนี้ของไผอ่ะ
หว่านข้าวเสร็จ ขึ้นมากินข้าวกันครับท่านผู้ชม ถึงฤดูกาลทำไร่ทำนา ก็เลยเรียกญาติพี่น้องมาช่วยหว่านข้าวเมื่อหว่านข้าวเสร็จถึงเวลากินอาหารเช้าก็ขึ้นมากินข้าวรวมกันแบบวิถีความเป็นอยู่ แบบชาวบ้านครับมาช่วยหว่านข้าว มีอะไรก็ช่วยกันทำช่วยกันกินหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านแบบ ชาวชนบทก็รับท่านผู้ชม